สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ วันนี้นะคะป้าแอนจะไปเที่ยวสกายวอล์คภูแอ่นค่ะ หรือภูแอ่น Sky Walk นะคะ ซึ่งสกายวอล์คแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะคะ ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับหนองบัวลำพูค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ให้มาทางเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็ก่อนถึงตัวเขื่อนนะคะ จะมีทางแยกไปขวามือ ก็ไปตามนั้นเลยค่ะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นสกายวอล์กอยู่ด้านซ้ายนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งจอดบริเวณนี้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะเป็นทางโค้งจะอันตรายมากค่ะ ห้ามจอดนะคะ ให้ขับลงไปเลยไปอีกสักหน่อยค่ะ ประมาณ 500 เมตร เพื่อที่จะไปจอดที่บริเวณลานจอดรถที่ทางอุทยานภูเก้าภูพานคำจัดไว้ให้นะคะ โอ
นี่เขื่อนเนี่ย
้ยสวยมากค่ะวิวตรงนี้เนาะ
สวยสวยสวย
หนองบัวลำพู
โอ้น้ำชัดเจน
บังเอิญมาอยู่ก็จะเสียค่าจอดรถอยู่ 30 บาท
ฝั่งนั้นจะเป็น หนองบัวลำพูอำเภอโนนสัง ที่จอดรถสกายวอล์กนี่
จอดตรงนี้เหรอ
เรา
จ่ายค่าโดยสารก่อนอาจจะมีเจ้าหน้าที่
ใช่ถ้าตรงนี้
จอดตรงนี้เหรอ
เดินมาเก็บเงินเนี่ยพ่อใหญ่นี่เดินมาเก็บ
เก็บเงินนี่ไง
จอดตรงนี้เลยเรื่องลงไปข้างล่าง
เงิน
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้แหละ
พ่อใหญ่ได้ลงไปก็เราจ่ายเงินก่อนค่ะหัวหน้าจ่ายเงินกับลุงก่อน
เราต้องลงไปข้างล่าง จ่ายเงินด้วยค่ะหัวหน้า
รถทุกคันก็จะต้องมาเสียค่า เอารถเข้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลี้ยวซ้ายลงไปแล้วครับ
ค่ะ
แต่เป็นผู้สูงวัยก็ต้องจ่าย
ผู้สูงวัยนะคะ เกษียณทุกท่านแล้ว <laughs> นี่แหละข้อดีของการเป็นผู้สูงวัยเที่ยวฟรีทุกอุทยานค่ะ
บ้านเชียงทอง
โอ้บ้านเชียงทอง โอ้บรรยากาศดีเนาะ ลองเอากระจกลงอากาศดีนะข้างนอก บ้านกุหลาบหิน
ลงไปข้างล่างเหรอ
โอ้เอารถลงไปเลยเหรอ
รถเปิดประทุนก็เย็นๆ
จะมีรถสองแถวรอบริการ
ไปอีกใช่ไหม โอ้จุดซื้อบัตร
นี่แหละพวกหนูมากินข้าวกินอะไรอยู่นี่แหละวัน
ระมัดระวังนะ โอ้เนี่ย
ได้แวะตรงนี้
นี่อันนี้เป็นครั้งแรกนะนี่ที่มาเนี่ย
ก็จอด
ตรงนี้ใช่ไหม
จอดในซ้ายนี่ก็ได้
ก็ได้ค่ะจอดตรงนี้เลยค่ะ
ต้องไปซื้อบัตร อันนี้ที่เราจะ กระเปะ
ทำอะไรที่โรงเรียน
เอานี้ก่อนหัวหน้าแผนที่กันแผนที่
ตรงนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำค่ะ ก็คือผนวกสองเขาเป็นอุทยานเดียวกัน ก็คือเขาภูเก้าเหตุที่ชื่อภูเก้าเพราะว่าเป็นเขาเก้าเทือกนะคะ ซ้อนกันตรงนี้ภูเก้า วนกันอย่างนี้เป็นเก้าเทือกค่ะ แล้วก็โซนนี้เป็นภูพานคำภูพานคำจะเกิดจากการ เปลือกโลกนะคะชนกันก็เลยเป็นเทือกเขาแนวยาวค่ะ ผ่าน3จังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพูแล้วก็ขอนแก่นจะเป็นแนวเดียวค่ะ ตรงนี้จุดนี้จะเป็นที่ตั้งของที่ทำการค่ะ ก็คือ เราอยู่ที่ทำการก็คือสำหรับมาใช้บริการบ้านพัก มีบ้านพักอาจจะเป็นจองออนไลน์ค่ะ พิมพ์ในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็ หัวข้อจองบ้านพักค่ะแต่ถ้าจะกางเต็นท์ก็คือในเพจอุทยานค่ะ Facebook อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำค่ะจองผ่านตรงนั้นค่ะก็คือที่เหตุที่ต้องจองก็คือเผื่อวันนั้นมีคนมากางเยอะแล้ว เรามาแล้วwalk in แล้วเกิด
โอ้
พื้นที่เต็ม
กินแล้วเข้าไม่ได้
<laughs> ประมาณนี้
ออกกางเต็นท์ต้องจอง
ค่ะ แต่ว่าเหมือนเขาเกิดมาเยอะเพราะช่วงนี้หน้าหนาวส่วนมากจะเป็นค่ายจะเป็นค่ายเยาวชนประมาณนี้ถ้าที่ทำการก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็น สกายวอล์คค่ะสกายวอล์คก็มีวิสาหกิจชุมชนก็คือจะเป็น กลุ่มแม่บ้านค่ะจะเป็นป่าตามฤดูกาลป่าเต็งรังกับเบญจพรรณจะไม่มีน้ำรอยทางประวัติศาสตร์ก็จะเป็นรอยตีนไดโนเสาร์ค่ะ เหมือนคำว่าหามตั้งนะคะเหมือนคนหามตั้งกันไว้แต่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสูงประมาณ 7-8 เมตรตรงนี้ถนนลูกรังถึง
สวยงาม
ค่ะ แล้วก็ถ้ำเลขาคณิตก็คือ คนโบราณนะคะจะเป็นรับคมขวานคมมีดประมาณนี้เกิดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบ้าง ถ้ำก้างปลาก็คือใช้ยางไม้ค่ะยางไม้ วาดตามแท่นหินแล้วทีนี้ยางไม้ซึมลงในเนื้อหินก็อยู่มาณปัจจุบัน ผ่านมาแล้วหลายหลายปีค่ะแล้วก็ถ้ำป่ามือแดงก็มนุษย์ยุคโบราณค่ะประทับแล้วใช้ยางไม้พ่น ค่ะก็คือยางไม้ซึมลงในเนื้อหินก็เห็นอยู่ณปัจจุบัน
อย่างแดง
ก็เผื่อบางท่านไม่ได้ขึ้นไปบนภูเก้าก็เลยนำกระดูก ที่เจอ นี้ซากดึกดำบรรพ์ที่เจอในเขตอุทยานตรงนี้โซนนี้จะเป็น เขตหนองบัวลำพูค่ะแบ่งกันก็คือที่เลยสกายวอล์กลงไปหน่อยนึงจะตรงนั้นจะเป็นเขต
ใกล้สมัยว่าเป็นแค่
ค่ะจะเป็นขอนแก่นตรงนี้จะเป็นโซนหนองบัวลำพู
อื
ก็คือที่เจอในเขตอุทยานส่วนมากจะอยู่บนภูเก้าก็เลยยกมาจัดแสดงก็คือ จะเป็น ตรงนี้ก็คือดูไดโนเสาร์ค่ะ
อ๋อนี่ ซากเลยเหรอ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หอยหินค่ะแล้วทีนี้กลายเป็นหินทั้งโคลนทั้งหอยที่เห็นขาวๆก็คือเปลือกหอย สกัดออกแล้วก็มีไม้กลายเป็นหิน เหตุที่เจอซากดึกดำบรรพ์อย่างนี้ก็เลยมีการ สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ถ้าเราเข้าไปโซนของลานกางเต็นท์ก็จะมี เป็น นิทรรศการขึ้นไป50เมตรเราเลี้ยวซ้ายประมาณ500 เมตร
รถถึงรถ
ได้
ถึงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ ถ้าเราจะกลับก็คือออกทางนั้นได้เลย
อ๋อได้เลย
ค่ะจะเป็นถนนใหญ่
ก็เดี๋ยวเรา
ก็คือจะมีป้ายสื่อความหมายอยู่ตรงนั้น
อะไรนะ
รอยตีนไดโนเสาร์ค่ะตรงนี้จะติดคอนกรีต
อ๋อ
นี่อันนี้นี่มัน
ถ้าเราขึ้นสกัด
อยากไปถ่าย
อืม แล้วภูเก้านั่นคือเขตไหน
หนองบัวลำพูค่ะ
อืมหนองบัวลำพู
ก็คือผนวกสองเขาเพื่อในการเหมือนดูแลรักษาป่า เป็นอุทยานเดียวกันอย่างนี้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ให้พี่น่านนำเที่ยว
เรามองไปตรงนั้นคือลึกมากค่ะลองดู
3.5 เมตรตรงไหนนะ
จากบันไดนะคะถึงตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็หลายเมตรมาก
ครับสถานีต่อไปนะครับ สกายวอล์ค
สกายวอล์คโอ้เขาขึ้นแล้ว
ขึ้นรถ
ขอบคุณมากนะคะ
นำเที่ยวท้องถิ่นขอบคุณครับ
เราลงไป
ก่อน
ไปก่อนเที่ยวก่อน
หัวหน้าอันนี้ก็หินแปลกอยู่ด้วยเนี่ย
ปามานี่หินนี่
โอ้ ถ่าย ย้อนแสงสวยมากเลยเนาะ
1 2 3 4 5 6
หมวกสวยนะนี่
เปลี่ยนได้แล้วค่ะใบละ100ค่ะ
อืม
ไม่ขายแพงเลยนะคะ ดูสวย ขายถูกกว่าตลาดเลยค่ะ
นิวยอร์กนิวยอร์ก
นิวยอร์กนิวยอร์ก เอานี้แหละเอานี้แหละ
คนละใบคนละใบ
คนละใบที่ระลึก นิวยอร์กนิวยอร์ก เนี่ยใบสีแดงก็สวย แต่ว่าพี่จะเอาสีขาว จะได้รู้เวลามาเนี่ยเรารู้เลยว่าเนี่ย
อืม
บัตรเอาเกิบคนละใบ
แจกเกิบเอามาให้
เก็บเกิบไปให้รถ
อ่า แจกเกิบแจกหมวก
อ่ะหมวย
แจกหมวกแจกรองเท้าใหม่นะคะ
โชคดีปีใหม่ค่ะ
โอเค พร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง
เดี๋ยวลงบันไดตรงนี้ หวาน
อย่างน้อยพี่น่านพี่หมวยเคยมาแล้วแต่ไม่ขึ้นสกายวอล์กโอ้ยมันก็ตรงนี้เองทำไมไม่พากันไปที่สกายวอล์คค่ะ
ใช่ ดีๆนะคะ
กับเรากับเรา
ล้างตาอะไรนัดล้างตา เห็นป้ายนี่ก็ยังว่าโอ้ยอาถรรพ์อีหลีมายังได้ก็บ่ได้ขึ้น
เชิญเชิญเชิญ
ว่าแต่เขาเจ้าของก็ไม่ได้ถอดคือกัน
เจ้าของกับท่านเนี่ยออกคือกัน
ถึงแล้วครับแอนภู
มาเราต้องโชว์อันนี้ก่อนเพราะว่าเราพร้อมที่จะ
อ้าวเป็นตาฮักตาแพงที่ภูแอ่น
ตรงนี้แหละ นี่แหละถึงได้บอกไงว่า แดด ก็ลงไปดูด้วยกันนะ แม่เอกก็จะบอกว่าเอาผมเข้าไปหน่อยเอาผมเข้าไปหน่อย ฮะปานี่ เกีย จางเกียเกียจิ๊บจิ๊บปะติ นี่แหละทุกทีเรามาบ่ายสอง
เดิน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  ทางนี้
น้ำแพงแบ่งปันค่ะ
แบ่งปันฮักแพง
ฮักแพงแบ่งปันที่สกายวอล์คภูแอ่น
แรกได้นะคะ
เยี่ยม
วันนี้เราไม่ภูแอนมาภูแอ่นสกายวอล์ก
มาหลายทีไม่ได้ขึ้นใช่ไหม นัดล้างตาค่ะ นัดล้างตามา 38 รอบแล้วเพิ่งจะได้ขึ้นค่ะ
วันนี้ประสบความสำเร็จค่ะ มาหลายครั้งแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้น แต่วันนี้มีคนพาขึ้นเลยได้
ยอดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังถือว่ามีบุญนะมาครั้งแรกแล้วได้ขึ้นเลยสุดยอด
อันนี้ก็เป็นบุญค่ะ มา118ทีแล้วไม่ได้ขึ้นสักทีเดียวโน่นนี่นั่น ขอบคุณนะคะหัวหน้า
มันออก51แต่ตอนนี้ออก
ศาลาแก้วมา
ไม่ให้บังกัน ถ่ายไว้หน่อยถ่ายไว้หน่อย
ศาลาแก้วมา
ที่แล้วไปกิน
แต่ว่างวดนี้มาเพราะว่าเขาไม่ให้
งวดที่แล้วก็ไม่แอบกินเขาเลยติดป้ายแล้วว่าห้ามรับประทานอาหาร ทานกาแฟได้
Welcome ภูเก้าภูพานคำ
ขึ้นร้านกาแฟทางนี้ได้ใช่ไหมคะ เป็นอย่างพี่หมวยบ้
แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรแบบไม่คิดค่ะไม่คิด นั่นแหละ ก็เลยบอกสุด มีบุญนะคะถึงได้มาค่ะ
แสนสวยมาก เย่
ภูขี้นก อันนี้ความพยายามระหว่าง นายแบบกับตากล้องนะคะ มีความพยายามในการหามุมถ่ายรูป
เนาะภูเก้าภูพานคำ 3 4 action
ใครเปิดใครตกเองไม่เต้นนะคะ โอ้นี่นะคะนี่นะดาวเต้นดาวเต้นมอ ปลายค่ะ
ฉลอง
ปลายไหนคะ
ฉลอง
อาหารป่านะครับ เก็บอาหารป่า
มะกอกค่ะมะกอกค่ะ
มะกอก3ตะกร้าปลาถูกหมดทุกลูก
นี่ค่ะ
สุดยอด
เนี่ยเยอะเลย
อยู่ข้างบนครับ ชื่อไม่เป็นมงคลแต่ว่ารสชาติ อร่อยนะครับ
ส้มตำค่ะใส่ส้มตำ
มะกอก เติมพลังนะครับ เติมพลัง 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 ยื่นหน้ามาก็พอ
ออกจากสกายวอล์กเดี๋ยวเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันต่อที่ตาดไฮนะคะ ตาดไฮนี่อยู่ในเขตอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อๆไปของป้าแอนนะคะ ที่ป้าแอนจะลงไว้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของป้าแอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ